ครับสวัสดีครับ มาเจอกัน EP ต่อเนื่องนะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าท่านไหนเผื่อแวะเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะ test ตัว NX102 นะครับ ด้วยโปรโตคอล Socket TCP นะครับเขาก็จะรองรับตัว ไม่ว่าจะเป็นTCP/IP หรือ Tag Data Link นะครับ ก็รองรับนะครับ CIP Message CP Safety Modbus TCP Socket TCP นะครับโอเคเป็น EP ต่อเนื่องนะครับ จาก EP ที่แล้ว ถ้าท่านไหนยังไม่ดูก็กลับไปย้อนดูก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือบล็อกก็คือเขียนตามนี้นะครับ มี connect มี send ต่อมาเราจะ receive ก็คือว่า ให้ฝั่งส่งมานะครับ แล้วให้ฝั่งตัวเซิร์ฟเวอร์ตอบกลับไป ปกติเวลาเราส่งข้อมูลนะครับ เราส่งหาอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น PLC กับ PLC หรือว่า PLC กับพวกอุปกรณ์เซนเซอร์ หรือพวกวาล์วหรือพวก robot อะไรเงี้ย เวลาเราส่ง command เนี่ย command เราต้องส่งให้ถูก format เขา เขาถึงจะตอบของเรานะครับ โอเค เขาถึงจะตอบ concept นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สมมติผมจะต้องส่งค่าอะไรมา แล้วตัวนี้ผมจะให้มัน auto ตอบเลยก็คือเป็น โอเค ให้ตอบว่า ให้ Watee ผมจะให้เขาตอบ ถ้าผมส่งอะไรมาก็ตามนะครับ ผมจะให้เขาตอบกลับไปก็คือโอเค ให้ Watee ก็คือชื่อผมเองนะครับให้เขาตอบ โอเค เดี๋ยวเรามาเขียนกัน send แล้วเราก็ต้องมีการ receive นะครับ socket TCP ถ้าท่านไหนยังไม่ดูก็กลับไปดู EP Connect ตรงนี้นะครับ โอเค ผมจะต่อเนื่องจาก EP ก่อนต่อหน้านี้นะครับ เราก็ต้องเอาบล็อก receive TCP receive กลับมานะครับ test test 3ก็ได้ครับ test 3 receive นะครับ ก็คือจะรับกลับมานะครับ อันนี้คือจะรับกลับมานะครับ เส้น service CV receive socket ก็เป็นเดิมนะ AA 33นะ Receive send Time out ผมก็ใส่ uint สัก โอเค กด F1 ดูหน่อยนะ socket ตัวนี้ก็คือเป็น socket TCP receive นะครับเป็น socket TCP Ethernet IP เนาะ TCP IP receive กลับมาเดี๋ยวให้ time out เป็นอะไร uint นะ uint socket uint size uint size receive โอเคผมก็เอา uint sharp สัก ทำเอาสัก40นะครับ ไซส์ uint สัก20เนาะ uint sharp มันจะรับกลับมาเท่าไหร่20ถ้าเราใส่มากไปมันก็อาจจะไม่มานะ โอเค อันนี้ผม array from รับกลับมานะครับ from rcv data นะครับ นี่สักเป็นสัก20ไบต์นะครับ20 20ไซส์โอเคไปโอเค อันนี้เป็นเดี๋ยวเราลอยตัวแปรไว้นะครับ เป็น kk 00โอเค kk 11 kk 22 kk 33อันนี้เป็นไซส์นะครับ เป็นการกำหนดตัวแปรไว้ดูเนาะว่ามันไซส์มันมาเท่าไหร่นะเพื่อเราจะเอาไปเขียนคำนวณต่อได้นะครับ ตัวนี้มัน error อยู่เนาะก็ต้องใส่ bucket 0ด้วยนะตรงนี้ โอเค โอเค bucket 0 receive กลับมา receive กลับมา ดันจริงๆเราดูตรงเขียวตรงนี้ได้นะครับ ดันกลับมาแล้ว เราจะต้องดูค่านะว่ามันต้องแปลงกลับนะมันต้อง convert ค่าเพื่อให้เราดูข้อมูลได้เนาะก็เดี๋ยวเพิ่มช่องอีกหนึ่งเป็นมันเป็น message มันเราต้อง convert กลับนะครับเป็น array Array to byte นะครับ Array byte array byte byte to string เนาะ Array byte to array to byte array byte array byte to เนาะเราจะ convert จาก string กลับมาเป็น socket อันนี้ก็เป็น from ตัวนี้เนาะ data เอามา ก็มาใส่ตัวนี้ size ตัวนี้ ก็ต้องเอาจากตัวนี้มาเนาะ size copy มาวางเลยครับ order นี้เป็น underscore lower lower low high นะครับ มันต้องสลับ byte low high ด้วยนะครับ low high อันนี้ from อันนี้ผลลัพธ์เนาะ from data to นะฮะ อันนี้เป็น string นะ20 ตัวอักษร string 20 result ผลลัพธ์กลับมา convert จะให้ตอบกลับมานะฮะ send ไปตอบกลับมา โอเค เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เป็นยังไง ตอบไหมเราต้องมา on script ตรงนี้เนาะด้วยเนาะ เดี๋ยวเราลองก่อนเนาะ มันจะตอบเราเลยยังไงหรือ error อะไรไงครับ เรารอ test กัน transfer เดี๋ยว connect มาอีกทีนะครับ เป็น start รอครับ เดี๋ยวเราไป connect นะ connect ผมจะส่งข้อมูลมาแล้วเขาจะให้คำตอบว่าโอเค โอเค hi Watee นะครับ เดี๋ยวผม watch tab page ตรงนี้มา เดี๋ยวผมจะเอาโปรแกรม0 dot sim 0 dot result ผมอยู่ไหน Reply to call from 2 โอเค dot from data to นะเดี๋ยวรอดูตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะมาตรงนี้นะ จริง ๆ มันก็คือจะมาตรงนี้เนี่ย แต่ว่าผมต้องส่งอะไรไปให้เขานะ ผมส่งว่า test 1ปึ๊บผมส่ง test 1ผมยิง message ไปจึ๊บเขาตอบไหมขอดูก่อน เราส่งอันนี้มาให้ตืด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 นะครับ แล้วอันนี้ส่งกลับไปครับว่า โอเค Hi Watee ขอไปดูหน่อย คือจริงๆอ่ะส่งมามันจะอยู่ใน buffer นะครับ ถ้าเราไม่ trigger มันยังไม่มาเนาะอันนี้ผมก็ต้อง trig ก่อนนะคือเขาตอบกลับมาแล้ว แต่มันจะเก็บอยู่ใน buffer นะครับ แล้วก็ connect นะครับนี่ครับก็ตอบกลับมาเนี่ยมาแล้วนะครับนี่ไงเอาเมาส์ชี้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะโอเค Hi Watee โอเคโอเค เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ผมจะให้เขาส่งข้อความใหม่กลับมา เปลี่ยนเป็น โอเค โอเค Guitar Auto ตาอ๋อโอเค ผมจะให้ตอบเขาว่า โอเคกีตาร์นะ เดี๋ยวผมส่ง message กลับไป ส่งอันเดิมนี่แหละครับปึ๊บแล้วผมก็ receive เนี่ยตอบกลับมาครับเดี๋ยวทีนี้ถ้าเราไม่อยาก trigger เนาะมันก็จะมีคำสั่ง status เนาะโอเค เดี๋ยวเราเพิ่มบล็อกนะครับ จะมีบล็อกที่เป็น status นะครับ ให้เขากลับมาที่เวลาเขาส่งกลับมานะโอเคเพิ่มช่องก็คือเป็น skt มันจะมีบล็อกstatus เดี๋ยวเราก็เป็น skt get status นะครับ ก็ลากมาวางผมก็จะ get ทุกๆ1 sec นะ1 sec clock FB FBC แล้วกัน FBC status Socket นะฮะโอเค อันนี้ receive นะคอมเมนต์หน่อยครับ อันนี้เป็น status นะครับ โอเค ข้างหน้านี้เป็นคอมเมนต์เนาะ อันนี้เป็นแปลงนะ status id status flag โอเค ตั้งชื่อไปเลยฮะ mmm 00 11ตั้งชื่อเฉยๆอันนี้คือเป็นการตั้งชื่อไว้ดู status นะครับ มันเป็นอันนี้เป็น 333 444อันนี้เป็น ก็ว่า receive flag เราจะให้อันนี้มันเป็น auto ตอบกลับนะ flex จริงๆ กด F1 ดูแล้วก็ได้นะครับ ก็จะบอกข้อมูลต่างๆนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะให้เขามาเป็นตัว trigger ตรงนี้ให้เรานะครับว่ามีการตอบมาอ๋อนี่มาเอาขานี้มาใส่ครับ ถ้าส่งแล้วแล้วตอบเลยนะครับ ออนไลน์ก่อน Synchronize โอเค ตอบแบบ auto นะครับ โอเค เดี๋ยวรอโหลดเข้าไปดูผมจะให้เขาตอบ auto ว่าเป็น โอเค ต้อง Watee โอเค โอเคให้เขาตอบตรงนี้ครับ Watee โอเค โอเค นะครับ ผมส่งไป ตอนนี้ โอเค ตอนนี้ต้อง connect ก่อนนะครับ connect ไหมขอดูก่อน connect แล้วนะครับ ส่งว่า Test 1แล้วก็ send ถ้าเขาตอบมันจะมานี่เลยนะครับ ตอบ auto เนาะ นี่ครับ ตอบเลยนะครับ โอเค สองว่าสองออกเข้าใหม่ 1 2 3 4โอเค นี่ครับ Watee 1 2 3 4ตอบกลับมาเรียบร้อยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตัว socket TCP นะครับ TCP socket นะครับ เป็นคำสั่ง send receive นะครับ โอเค ก็ใช้ test ด้วย interface นะครับ นะก็จะมีการส่งแล้วก็ตอบกลับ อันนี้เป็น message นะครับ อันนี้ก็พอไว้เป็นแนวทางนะครับ ส่วนกรณีที่จะต้องเอาไปลิงก์กับอุปกรณ์จริง PLC จริงก็ต้องใช้หลักการประมาณนี้นะครับ ส่วนมีข้อสงสัยอะไรก็เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ครับ เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรติดต่อ contact ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เราเจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ